ถ้าทุกคนได้เลขนะครับ ให้คุณนะครับ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
สวัสดีครับหวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลิปนี้อยู่กับผมแทนไทยเจ็ดแปดเก้าครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้กันครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าว่าคลิปนี้อาจารย์วชิรศักดิ์จะให้เลขอะไรเราบ้าง
เลขฟันชุดที่สองครับ คือเก้ากับห้าครับ มีสองชุดนะครับ นะครับ ทุกคน capture ก่อนนะ
จบกันไปแล้วนะครับกับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆจากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ารวมข่าวเลขดังฟังชัดกระชับทุกข่าวหวยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปแนวทางรัฐบาลเด็ดๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ